สวัสดีจ้าเพื่อนๆเกษตรบ้านๆตามใจบีค่ะ ล้างบ่อหอยพี่น้องเกือบแม่นข่อยตาย โอ้ย ขี้แบบหลายนะคะเบิ่งหอยข่อย นี่ไซส์ใหญ่คัดออกมาแล้วเดี๋ยวจะแยกออก โอ้ยข่อยเมีย นี่ คัดออกหลายแล้วนะคะเหลือแต่รุ่นนี้เหลือแต่รุ่นหน่อย แล้วก็พวกนี้สิเอา รุ่นใหญ่นี่สิแยกออกนะคะ ล้าง ขี้หอยแบบหลายเลยพี่น้องโอ้ย ถ้าผู้ใดมีสาก็เอาลงสาโหลดเลย <laughs> มาเลี้ยง บ่อให้มันล้างขี้ยากปะโทถ้าล้างบ่สะอาดก็ย่านแบบน้ำเน่าน้ำเสียนะคะอันนี้คือ ล้างขี้ออกไปแล้วขี้หอย เหมือนขี้เลนขี้ขี้วัวแบบไอเนี่ยค่ะเออ อันอันพุ่น ทางนั้นเป็นอัน เศษ ผักเศษอิหยังที่เพิ่นกินแล้ว ก็เลยเอาถิ่มลงหันเดี๋ยวถ้าเพิ่นแห้งแล้วเดี๋ยวก็จะไปใส่ต้นใหม่ต่อไปนะคะอืม ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เบิ่งหมู่เจ้าว่าหอยข่อยมีจักตัว นับให้ข่อยแหน่ ข่อยวิ่ง อยู่สาอันอยู่หน้าอีกเลย <laughs> โอ้ยตายตายตาย ยังบ่ได้ไปตลาดอยู่ยังไว้สักก่อนถ้าไปตลาดดีออกจำหน่ายแน่นอนล่ะ มีจักตัวบ่เจ้าว่า ยังละอ่อนละอ่อน รุ่นนี้ พร้อมจำหน่ายแล้วนะคะใครอยากสั่งก็สั่งเด้อ สีเอาอ่อนแยกไว้ต่างหาก พวกนี้หอยหน่อยนะคะหอยหน่อย ยังไม่ทันใหญ่ รออีกสักเดือนสองเดือนนะคะคุณผู้ชมค่ะ ล้างเรียบเรียบร้อย เมื่อยคักฝนสิตกก็บ่ตก ทางหุ่นเป็นบ่อ อันสีทองกับบ่ออันอนุบาล แล้วก็เป็นบ่อแม่พันธุ์เอาไปลงพุ่นแล้วรู้สึกว่าเอามาลงร่วมกันกับเด็กๆเขาจะไม่ไข่เลย พอพันธุ์แม่พันธุ์ข่อยบ่ไข่เลยเอามาใส่บ่อนี่บ่บ่ไข่เลยพี่น้อง ข่อยก็เลยแยกเราไปไว้บ่อพุ่นต่างหาก นะคะ ก็เลยเหลือแค่พวกนี้ วิจะเอ๋ จะเอ๋มันสีทองบ่ล่ะนี่ พี่น้อง ระวังค่อยพอหอยสีทอง แม่นบ่ เดี๋ยวถ่าให้เราอันนี้กัน เนี่ยค่ะ วิ่ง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  ล้างบ่อหอย นับให้กันนะมีจักโต หลายบ่ ผู้ใดมีวิธีล้างบ่อหอยแบบบ่เมื่อยกันแนะนำให้ด้วยค่ะพี่น้องอันนี้อ้าวตกแล้วอันนี้บีล้างคือแบบ เก็บหอยเอามากองรวมไว้ตรงนี้แล้วก็ฉีดน้ำล้างขี้เลนออกไปแล้วก็ตักออกนะคะผู้ใดมีวิธีง่ายก็มีก็บอกเนี่ยอันนี้คือ แบบว่าล้างให้สะอาดเลยนะคะ เดี๋ยวจะเติมน้ำใส่แล้วนะคะจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็มาขอความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกับพ่อแม่พี่น้องด้วยค่ะผู้ใดมีวิธีล้างบ่อหอยเด็ดๆก็มาบอกเลยเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ